สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำระบบแจ้งเตือนทาง ไลน์ นะครับหรือที่เราเรียกว่า Line Notify ง่ายๆกันนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับจะให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ เดี๋ยวลิงก์สำหรับดาวน์โหลดโปรแกรมเนี่ยผมจะเอาไว้ใต้คลิปสอนนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเปิดลิงก์เข้ามานะครับก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ และก็จะมีโปรแกรมชื่อว่า แอป ไลน์ เอ็น ที Setup นะฮะแล้วก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับให้คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเลยครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดโดยตรงนะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับสมมติว่าผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อป เราจะได้ไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ WinRAR นะครับหรือว่า WinZip นะครับกด Save ครับ โอเคนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะเราก็ทำการแตกไฟล์ครับ อ่าตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาจะมีไฟล์เดียวแค่นี้แหละครับก็แตกไฟล์ออกมานะครับกดปุ่มโอเคนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เข้ามาติดตั้งนะครับ อ่าถ้าไม่อยากแตกไฟล์ดับเบิลคลิกติดตั้งเลยก็ได้นะครับ อันนี้แตกไฟล์ให้ดูเฉยๆนะครับก็ดับเบิลคลิกครับวิธีติดตั้งไม่ยากนะฮะ ตอบ yes นะครับถ้ามันถามว่าให้ติดตั้งไหมนะครับ จากนั้นกดปุ่ม next ครับ แล้วก็มันจะติดตั้งไปไว้ตรงนี้นะครับ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ เอช โอ เอส เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม install ได้เลยครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จเขาถามว่าจะ launch โปรแกรมเลยไหมก็คือจะให้เปิดโปรแกรมเลยไหมนะครับถ้าเราจะให้เปิดโปรแกรมเลยก็กด finish ตรงนี้นะครับมันก็จะเปิดโปรแกรมหน้านี้ขึ้นมาโอเคนะครับ ทีนี้นะครับในการใช้งานครั้งต่อไปนะครับถ้าเราอยากให้มีไอคอนนะ ถ้าเราอยากให้มีไอคอนอยู่หน้าจอนะฮะเวลาเรียกใช้โปรแกรมเนี่ยเราก็จะต้องไปสร้างเองนะครับ ก็คือนะครับไปที่ Drive C นะครับไป Drive C แล้วก็ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับตามที่เขาแจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็นะฮะ ไปที่ เอช โอ เอส เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะเห็นตัวนี้นะครับ Apply เอ็น ที นะฮะ แล้วก็คลิกขวา เลือกคำสั่ง send to แล้วก็เป็น desktop create shortcut อย่างเงี้ยนะครับอ่ะเวลาเรียกใช้งานนะครับแล้วก็จะใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เวลาเราปิดลงไป เวลาจะเรียกใช้ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา อ้าว ผิดอันแน่นอน <laughs> เดี๋ยวนะฮะเอาใหม่นะครับ Drive C Program Files นะครับ เอช โอ เอส อ่าตัวนี้แน่นอนเลยนะครับ Application Send to นะครับ Desktop Create Shortcut อ่าเอาใหม่นะฮะ ตัว Line Test อ่าตัวนี้นะครับโทษทีนะฮะใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ก็ลบทิ้งนะฮะ บอกผิดอันนะครับ ก็จะเป็น line Test นะครับ ส่วนคำว่า shortcut นะครับ เราก็ลบออกก็ได้นะครับ ให้เหลือแค่ line Test ตัวนี้โอเคนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับอ่าเวลาเราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับเนี่ยเขาจะถามหาโทเค็นนะครับ แล้วก็ message ก็คือข้อความที่เราจะส่งเข้าไลน์นะครับ การที่เราจะได้โทเค็นมานะครับทำอย่างไรโอเคนะครับอ่าเปิด Google ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดแท็บตัวนี้นะฮะ แล้วพิมพ์คำว่า line notify นะครับ L I N E วรรค notify นะครับ N O T I F Y แบบนี้นะครับ กด enter ครับ จากนั้นนะครับเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ line notify นะครับเนี่ยและนะครับถ้าเรายังไม่เคยเข้าสู่ระบบนะฮะเราก็คลิกเข้าสู่ระบบ แล้วก็ให้เข้าสู่ระบบนะครับด้วยอีเมลของเรานะครับอ่าก็เข้ามาแล้ว จากนั้นคลิกมาที่ชื่อของเรานะครับ แล้วคลิกมาที่หน้าของฉันอ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าถ้าเรายังไม่เคยทำมันก็จะยังไม่มีแบบนี้นะครับ อันนี้ทำหลายอันมันก็จะโชว์หลายอันนะฮะมาตรงนี้นะครับ ออกโทเค็นสำหรับผู้พัฒนานะครับ ให้เราคลิกออกโทเค็นครับอ่าเสร็จแล้วให้ตั้งชื่อโทเค็นนะฮะโทเค็นก็คือชื่อที่มันจะไปโชว์ตอนที่มันแจ้งเตือนจะให้มันตั้งชื่อว่าอะไรนะครับอ่าผมจะตั้งชื่อว่า Nino นะ Nino เสร็จแล้วเราจะให้แจ้งเตือนใครนะครับ อาจจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มนะครับ ถ้าเราเลือกส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ เราก็คลิกกลุ่มที่เราต้องการจะแจ้งเตือนนะครับ ในที่นี้ผมจะทดสอบเป็นส่งเข้าหาตัวเองก็พอนะครับอ่ะคลิกที่ตัวเราเองอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ คลิกครับอ่าจากนั้นมันก็จะขึ้น Line Notify ขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดปุ่มคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดนะครับอ่าทีนี้ถ้าตัวนี้เราใช้บ่อยๆนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือควรจะนะครับทำเป็นไฟล์เก็บไว้เลยนะฮะทำเป็นไฟล์เก็บไว้คลิกขวานะครับ แล้วก็ new แล้วก็ text document ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปก็เก็บเป็นโทเค็นไว้นะครับ ที่เราจะใช้ประจำนะครับอ่ากดเซฟไว้นะครับเซฟไว้อย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เวลาใช้งานนะครับ ให้เราวางโทเค็นลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เราอยากแจ้งเตือนอะไร เราก็พิมพ์ข้อความแจ้งเตือนได้เลยนะครับ เช่นนะสวัสดีอ่าถ้าอยากขึ้นข้อความบรรทัดใหม่นะครับ ถ้าไม่อยากให้เป็นบรรทัดเดียวก็พิมพ์ตามนี้นะครับ ก็คือใส่เครื่องหมาย backslash นะครับ แล้วก็ n อย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยพิมพ์ข้อความนะครับอ่าวันนี้อ่าวันนี้ทำอะไร สมมุตินะฮะ วันนี้ทำอะไร จากนั้นคลิกที่ notify นะครับ พอคลิกที่ notify เสร็จเห็นไหมครับ มาแล้วสวัสดีวันนี้ทำอะไรเห็นไหมครับ ถ้าเราเปิด ไลน์ของเราขึ้นมาเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปที่ Line Notify ครับ มันก็ทักเราละนะฮะ อันนี้คือเป็นการแจ้งหรือว่าเตือนเข้ามานะครับในในไลน์ของเราเองนะครับ ไม่ใช่ไลน์กลุ่มนะครับ ถ้าต้องการให้แจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับ ตอนที่เราออกโทเค็นนะฮะเนี่ยตอนที่เราออกโทเค็นเราก็ต้องเลือกนะครับ เลือกกลุ่มนั้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์พัฒนาอะไรก็ได้นะครับอ่ะสมมติว่าถามไหมอ่ะคุยต่อนะครับ วันนี้ทำอะไรนะครับเอ่อไปเที่ยวไหนหรือเปล่า โอ้ ไม่ต้องไปเป็นแบบนี้ เอาเป็นอ่าวันนี้อย่าลืมอยู่เวรนะ <laughs> โอเค notify นะครับ พอคลิกที่ notify แค่นั้นนะครับ มันก็จะส่งนะครับ notify มาหาเราเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ติ้งนอง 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 ถ้าเรานะครับทำ line notify ตัวนี้ส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ เวลาเราต้องการแจ้งเข้าไปในกลุ่ม เราก็มาพิมพ์ผ่านหน้าต่างตัวนี้ แล้วก็ส่งเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ว่ามันมีประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ นี่คือวิธีการทำ Line Notify ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องไปเขียนโค้ดเขียนอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แค่ดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มาแล้วก็ไปเอาโทเค็นนะครับมาใช้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งแจ้งเตือนด้วย Line Notify ได้แล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ